ท่าน นะครับวันนี้ ผมจะมาสอนเรื่องกฎของคูลอมบ์นะครับ เรื่องกฎของคูลอมบ์ที่ใช้เกี่ยวกับประจุไฟฟ้า นะครับในเรื่องของไฟฟ้าสถิตนะครับ คูลอมบ์นี่เป็นชื่อคนนะครับ กฎของคูลอมบ์เนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การที่เราเอาประจุสองประจุมาวางไว้ใกล้กัน แล้วมันจะออกแรงกระทำระหว่างกัน นะครับ เป็นที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าประจุมีสองชนิดก็คือประจุบวกกับประจุลบ ถ้าเราประจุชนิดเดียวกันมาวางไว้ใกล้กันมันก็จะผลักกันอย่างในรูปที่ผมเขียนนะครับก็คือถ้าผมเอาประจุบวกกับประจุบวกมาวางไว้ใกล้กัน มันก็จะผลักกัน แต่ถ้าผมเอาประจุ คนละชนิดนะครับเช่นผมเอาประจุ บวก นะครับกับประจุลบ นะครับมาวางไว้ใกล้กัน ประจุต่างชนิดนี้มันก็จะต่างคนต่างดูดกัน นะครับต่างคนต่างดูดกัน คราวนี้กฎของคูลอมบ์เนี่ยมันจะพูดถึง แรงที่มันกระทำระหว่างประจุนี่แหละ ต่อจากนี้ไปนะครับประจุแบบนี้นะครับผมจะเรียกว่าจุดประจุ จุดประจุ คิว หนึ่ง จุดประจุ คิว สอง นะครับ ถ้าผมเอาจุดประจุ คิว หนึ่ง กับจุดประจุ คิว สอง มาวางอยู่ห่างกันเป็นระยะทาง R นะครับ ก็จะเกิดแรงกระทำระหว่างกันขนาดของแรงที่เกิดขึ้น จะมีค่าเท่ากับ K คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วน R กำลังสอง นะครับ คิว หนึ่ง ก็คือขนาดของจุดประจุ คิว หนึ่ง มีหน่วยเป็นคูลอมบ์ คิว สอง ก็คือขนาดของจุดประจุ คิว สอง มีหน่วยเป็นคูลอมบ์ R ก็คือระยะห่างระหว่างจุดประจุทั้งสองตัวมีหน่วยเป็นเมตร F ก็คือขนาดของแรงที่มันกระทำระหว่างกัน นะครับเป็นขนาดของแรงนะครับ ขนาดของแรง ที่มันกระทำระหว่างกัน ขนาดของแรงมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ ส่วนแรงจะมีทิศไปทางไหนก็ขึ้นอยู่ว่ามันเป็นประจุชนิดอะไร ถ้าเป็นประจุชนิดเดียวกันนะครับมันก็จะต่างคนต่างผลักกันด้วยแรงที่มีขนาดเท่ากันนะครับแต่มีทิศตรงกันข้ามนะครับ อย่างเช่น แรงที่ผลัก เอฟ หนึ่ง กับแรงที่ผลัก เอฟ สอง สองแรงนี้จะมีขนาดเท่ากันแต่มีทิศตรงกันข้าม แรงที่กระทำกับประจุ คิว หนึ่ง ก็คือแรง เอฟ หนึ่ง เป็นแรงผลักที่เกิดจากประจุ คิว สอง ส่วนแรงที่กระทำกับประจุ คิว สอง ก็คือแรง เอฟ สอง เป็นแรงผลักที่เกิดจากประจุ คิว หนึ่ง ขนาดของแรง เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง นี้จะมีขนาดเท่ากันนะครับ หาได้โดยใช้สมการนี้นะครับ ก็คือเท่ากับ K คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วน R กำลังสอง เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง จะมีขนาดเท่ากันแต่มีทิศตรงกันข้าม ในทางกลับกันก็เหมือนกัน ถ้าประจุ คิว หนึ่ง เป็นประจุบวกประจุ คิว สอง เป็นประจุลบ มันก็จะต่างคนต่างดูดด้วยแรงที่มีขนาดเท่ากันแต่มีทิศตรงกันข้าม ก็คือประจุ คิว หนึ่ง จะถูกประจุ คิว สอง ดึงดูดไปทางขวาด้วยแรงขนาด เอฟ หนึ่ง ในขณะที่ประจุ คิว สอง ก็จะโดนประจุ คิว หนึ่ง ดึงดูดไปทางซ้ายด้วยแรง เอฟ สอง นะครับแรงสองแรงนี้จะมีขนาดเท่ากัน แต่มีทิศตรงกันข้ามนะครับพูดง่ายๆก็คือต่าง คนต่างผลักด้วยแรงที่มีขนาดเท่ากันแต่มีทิศตรงกันข้ามหรือต่างคนต่างดูดด้วยแรงที่มีขนาดเท่ากันแต่มีทิศตรงกันข้าม และแรงนั้นสามารถหาได้โดยใช้กฎของคูลอมป์ ก็คือ F เท่ากับ K คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วน R กำลังสอง สมการนี้นะครับใช้หาขนาดของแรงนะครับ ใช้หาขนาดของแรง ดังนั้นประจุ คิว หนึ่ง คิว สอง นักศึกษาไม่ต้องคิดเครื่องหมายบวกลบนะครับ คิว หนึ่ง คิว สอง ไม่ต้องคิดเครื่องหมาย เพราะว่าเราใช้หาขนาดของแรงนะครับ ส่วนทิศของแรงเราดูได้จากชนิดของประจุอยู่แล้ว ส่วนในหนังสือบางเล่มนะครับ อาจจะไม่ใช้สัญลักษณ์ K K คืออะไร K คือค่าคงที่ของคูลอมป์นะครับค่าคงที่ของคูลอมป์เนี่ย มีค่าประมาณเก้าคูณสิบกำลังเก้าหน่วยเป็นนิวตันเมตรกำลังสองต่อคูลอมป์กำลังสอง หนังสือบางเล่ม อาจจะไม่ใช้ค่า K อาจจะเขียนเป็น หนึ่งส่วนสี่พายเอปซิลอนศูนย์ นะครับซึ่งหนึ่งส่วนสี่พายเอปซิลอนศูนย์มันก็จะเท่ากับ K นั่นแหละนะครับ ส่วนเอปซิลอนศูนย์นี้นะครับเขาเรียกว่าค่าสภาพยอมได้ทางไฟฟ้าของสุญญากาศ ถ้าเป็นของสุญญากาศเขาก็จะให้ศูนย์นะครับเป็นค่าสภาพยอมได้ทางไฟฟ้าของสุญญากาศนะครับเรียกว่าค่า permittivity นะครับสภาพยอมได้ทางไฟฟ้าเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าค่า permittivity มีค่าประมาณ แปดจุดแปดห้า คูณสิบกำลังลบสิบสอง หน่วยจะกลับกันกับค่า K นะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนกลับกัน ดังนั้น K มีหน่วยเป็นนิวตันเมตรกำลังสองต่อคูลอมป์กำลังสองแต่ค่าสภาพยอมได้ทางไฟฟ้า ของสุญญากาศจะมีหน่วยเป็นคูลอมป์กำลังสองต่อนิวตันเมตรกำลังสองนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่หนังสือบางเล่มนะครับบางเล่มก็ใช้ เป็น K เลย สูตรก็จะเป็น S เท่ากับ K Q หนึ่ง Q สอง ส่วน R กำลังสองแต่หนังสือบางเล่มก็จะไม่ใช้ K ก็จะใช้เป็นหนึ่งส่วนสี่พาย epsilon ศูนย์ดังนั้นสูตรก็จะเป็น S เท่ากับหนึ่งส่วนสี่พาย epsilon ศูนย์ Q หนึ่ง Q สอง ส่วน R กำลังสองนะครับสมการนี้ใช้หาขนาดของแรงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่าลองดูตัวอย่างแรก สมมุติว่าผมเอาประจุ บวกสองจุดประจุ นะครับ จุดประจุ คิว หนึ่ง มีประจุ หนึ่งไมหนึ่งคูลอมเป็นประจุบวก ประจุ จุดประจุที่สองก็คือประจุ คิว สอง เป็นประจุบวกเหมือนกันบวกหนึ่งคูลอมเหมือนกันวางอยู่ห่างกันหนึ่งเมตร สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ มันเป็นประจุชนิดเดียวกันดังนั้นมันก็จะต่างคนต่างผลัก ด้วยแรงที่มีขนาดเท่ากันแต่มีทิศตรงกันข้าม ดังนั้นขนาดของแรง เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง จะเท่ากันนะครับ มีขนาดเท่าไหร่ครับ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง จะเท่ากันมีขนาดเท่ากับ K คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วน R กำลังสอง K ก็คือค่าคงที่ของคูลอมก็เก้าคูณสิบกำลังเก้า คิว หนึ่ง ก็หนึ่งคูลอม คิว สอง ก็หนึ่งคูลอม หารด้วยระยะห่างก็คือหนึ่งเมตรยกกำลังสอง ดังนั้นมันจะต่างคนต่างผลักกันด้วยแรงขนาดเก้าคูณสิบกำลังเก้านิวตันหรือ เก้าพัน ล้านนิวตัน เก้าพัน ล้านนิวตันเป็นยังไงครับ เยอะนะครับ ตัวอย่างนี้ต้องการจะสื่ออะไรครับต้องการจะสื่อว่าจุดประจุโดดๆขนาดหนึ่งคูลอมในธรรมชาติเนี่ย ถือว่าใหญ่มาก นะครับดังนั้นจุดประจุในธรรมชาติส่วนใหญ่ จะไม่ถึงหนึ่งคูลอมหรอกนะครับส่วนใหญ่จะมีหน่วยเป็น ไมโครคูลอมหรือพิโคคูลอมนะครับเอาเดี๋ยวดูลองดูตัวอย่างต่อไปนะครับ สมมุติว่า ผมมีประจุ จุดประจุ คิว พี เป็นประจุบวกนะครับ เป็นประจุบวกสี่คูณสิบกำลังลบแปดคูลอม เอามาวางไว้ใกล้ประจุ คิว คิว นะครับเป็นประจุบวกเหมือนกัน เก้าคูณสิบกำลังลบแปดคูลอม จุดประจุ P เนี่ยมีมวล ศูนย์จุดหนึ่งแปด กรัม คำถามก็คือจะเกิดแรงกระทำกับประจุ คิว พี นี้ในทิศไหน ขนาดเท่าไหร่ และผลจากแรงนั้นจะทำให้ประจุ คิว พี นี้เคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่าไหร่ จากรูปเราดูก็รู้เลยนะครับประจุสองประจุนี้เป็นประจุบวก ตอนนี้เรากำลังสนใจประจุ คิว พี ดังนั้น ประจุสองอันนี้จะต่างคนต่างผลักซึ่งกันและกันดังนั้นแรงที่กระทำกับประจุ คิว พี ก็จะ กระทำไปทางซ้ายมือ นะครับก็คือจะโดนประจุ คิว คิว ผลักไปทางซ้ายมือ นะครับโดยมีขนาดของแรงเท่าไหร่ ขนาดของแรงที่เกิดขึ้นนะครับก็ F เท่ากับ K คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วน R กำลังสองก็อยู่ห่างกัน ศูนย์จุดหก เมตรนะครับก็แทนค่าเข้าไป ก็จะได้แรงที่กระทำกับประจุ คิว พี ออกมาเป็น เก้าร้อยคูณสิบกำลังลบเจ็ดนิวตัน จะมีทิศไปทางซ้าย นะครับอันนี้คือขนาดของแรงนะครับ เก้าร้อยคูณสิบกำลังลบเจ็ดนิวตัน ส่วนทิศจะมีทิศไปทางซ้าย ดังนั้นประจุ คิว พี ก็จะเคลื่อนที่ ไปทางซ้ายด้วยความเร่ง ที่มีทิศไปทางซ้ายความเร่งจะมีทิศเดียวกับแรงนะครับตามกฎข้อที่สองของนิวตัน นะครับ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ดังนั้นแรงลัพธ์ที่กระทำกับประจุ คิว พี มันมีแรงเดียวมีทิศไปทางซ้ายดังนั้นความเร่งก็จะมีทิศไปทางซ้าย ความเร่งจะมีขนาดเท่าไหร่เราก็ใช้กฎข้อที่สองของนิวตันหาความเร่งออกมาได้เลยนะครับก็คือจากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ดังนั้นแรงลัพธ์ที่กระทำกับประจุ คิว พี ก็คือ เก้าร้อยคูณสิบกำลังลบหกนิวตัน ส่วนมวลของประจุ คิว พี ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งแปด กรัมนักศึกษาต้องทำให้เป็นกิโลกรัม ศูนย์จุดหนึ่งแปด กรัมทำให้เป็นกิโลกรัมก็คูณสิบกำลังลบสาม เราก็หาความเร่งออกมาได้ก็จะได้ความเร่งออกมาเป็น ห้าร้อยคูณสิบกำลังลบสามเมตร per sec square หรือ ศูนย์จุดห้า เมตร per sec square นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างอื่นๆนะครับเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกฎของคูลอมบ์นะครับ เอาลองดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างต่อไปจะเป็นจุดประจุสองจุด จะเป็นจุดประจุสองจุด ก็คือจะมีเออพูดผิดนะครับจะเป็นจุดประจุสามจุด จุดประจุสามจุดนี้จะวางเรียงอยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกัน ก็คือประจุ คิว หนึ่ง เป็นประจุลบ ประจุ คิว สอง เป็นประจุบวกแล้วก็ประจุ คิว สาม เป็นประจุลบ ทั้งประจุ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม นี้วางอยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกัน นะครับ คิว หนึ่ง ห่างจาก คิว สอง เป็นระยะทางสองเมตรอันนี้เลขสองนะครับ คิว สอง กับ คิว สาม อยู่ห่างกันเป็นระยะทาง แปด เมตร รูปที่ผมวาดอาจจะไม่ได้สัดส่วนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ยึดถือตามตัวเลขนะครับ คิว หนึ่ง ห่างจาก คิว สอง สอง เมตร คิว สอง ห่างจาก คิว สาม แปด เมตร จงหาขนาดและทิศทางของแรงลัพธ์ที่กระทำต่อประจุ คิว สอง นะครับ จงหาขนาดและทิศทางของแรงลัพธ์ที่กระทำต่อประจุ คิว สอง ก็คือประจุตรงกลาง คราวนี้คำถามก็คือมีแรงกระทำกับประจุ คิว สอง ทั้งหมดกี่แรง แรงที่กระทำกับประจุ คิว สอง จะมีสองแรง แรงแรกก็คือแรงดูดจากประจุ คิว หนึ่ง เพราะว่ามันเป็นประจุชนิดตรงข้ามกัน ดังนั้น คิว หนึ่ง กับ คิว สอง มันจะดูดกัน ตอนนี้เราสนใจเฉพาะประจุ คิว สอง ดังนั้นแรงที่ประจุ คิว หนึ่ง กระทำกับประจุ คิว สอง จะดึงประจุ คิว สอง ไปทางซ้ายด้วยแรงขนาด เอฟ หนึ่ง ต่อมานะครับด้วยความที่ประจุ คิว สาม เป็นประจุตรงข้ามกับ คิว สอง ดังนั้นประจุ คิว สาม ก็จะออกแรงดึงประจุ คิว สอง ไปทางขวาด้วยแรงขนาด เอฟ สาม สรุปมีแรงกระทำกับประจุ คิว สอง สองแรงนะครับแรงแรกก็คือแรงดึงจากประจุ คิว หนึ่ง จะดึงไปทางซ้าย แรงที่สองก็คือแรง ดูดจากประจุ คิว สาม จะดึงไปทางขวา ดังนั้นนักศึกษาต้องหาขนาดของแรง เอฟ หนึ่ง กับแรง เอฟ สาม แล้วก็มาดูว่า ฝั่งไหนมากกว่ากันแรงลัพธ์ก็จะไปทางนั้น แล้วแรงลัพธ์มีขนาดเท่าไหร่แล้วก็เอาแรงสองแรงนี้มาลบกันนะครับเอาขนาดหาขนาดของแรง เอฟ หนึ่ง ก่อน ก็แทนค่าเข้าไปนะครับ ขนาดของแรง เอฟ หนึ่ง นะครับก็เป็นแรงระหว่าง คิว หนึ่ง กับ คิว สอง เวลาแทนค่าไม่ต้องใส่เครื่องหมายนะครับประจุ คิว หนึ่ง เป็นประจุลบก็จริง มีประจุเป็นลบสี่ไมโครคูลอมบ์ก็จริงแต่เวลาแทนในนี้เครื่องหมายลบไม่ต้องเอามานะครับก็แทนเป็นสี่ไมโครแค่นั้น อย่าลืมถอดคำอุปสรรคนะครับไมโครคือสิบกำลังลบหก คิว สอง ก็แปดไมโครคูลอมบ์ก็เป็นแปดคูณสิบกำลังลบหก วางอยู่ห่างกันสองเมตร ดังนั้น แรง เอฟ หนึ่ง ก็คือแรงที่ประจุ คิว หนึ่ง ดูดประจุ คิว สอง ไปทางซ้ายมีขนาดเท่ากับเจ็ดสิบสองคูณสิบกำลังลบสามนิวตันมีทิศไปทางซ้าย ส่วนแรง ที่ประจุ คิว สาม ดึงประจุ คิว สอง ไปทางขวาก็คือแรง เอฟ สาม มีขนาดเท่าไหร่ก็แทนค่าเข้าไป ประจุ คิว สาม เป็นประจุลบก็จริงแต่ว่าเวลาแทนลงไปในสมการไม่ต้องแทนเครื่องหมาย ลบนะครับ ลบสิบหกคูณลบสิบหกไมโครคูลอมป์นักศึกษาก็แทนเป็นสิบหก ถอดคำอุปสรรคก็คูณสิบกำลังลบหกอยู่ห่างกันแปดเมตรก็แปดยกกำลังสอง ดังนั้นขนาดของแรง เอฟ สาม ที่ดึงประจุ คิว สอง ไปทางขวาจะมีขนาดสิบแปดคูณสิบกำลังลบสามนิวตัน ดูอย่างนี้ปุ๊บรู้เลย ว่าฝั่งไหนชนะครับ ฝั่งซ้ายชนะ ดังนั้นแรงลัพธ์จะมีทิศไปทาง ซ้ายมือนะครับ แรงลัพธ์จะมีทิศไปทางซ้ายมือ มีขนาดเท่าไหร่ครับ คุณก็เอาเจ็ดสิบสองมาลบกับสิบแปด เจ็ดสิบสองลบสิบแปดได้ห้าสิบสี่ดังนั้นแรงลัพธ์ที่กระทำกับประจุ คิว สอง ก็จะมีทิศไปทางซ้ายมือนะครับโดยมีขนาดเท่ากับ ห้าสิบสี่คูณสิบกำลังลบสามนิวตัน นะครับ อันนี้สามจุดประจุนะครับวางเรียงอยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกันนะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นตัวอย่างที่ น่าสนใจในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายที่จะต้องใช้ความรู้เรื่องเวกเตอร์พอสมควรนะครับเพราะว่าจะมีจุดประจุสามจุดแต่ไม่ได้วางอยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกัน ก็คือวางอยู่บนยอดของสามเหลี่ยม นะครับวางอยู่บนยอดของสามเหลี่ยมเอาเดี๋ยวดูตัวอย่างต่อไปนะครับ สามจุดประจุเหมือนกันนะครับประจุ คิว หนึ่ง เป็นประจุบวก สิบหก ไมโครคูลอมป์ประจุ คิว สอง เป็นประจุบวกสี่ไมโครคูลอมป์ประจุ คิว สาม เป็นประจุลบลบยี่สิบเจ็ดไมโครคูลอมป์ ทั้งสามจุดนี้ ทั้งสามจุดประจุนี้วาง อยู่ในแนวนี้ นะครับอยู่ในแนวนี้ ก็คือ ตรงนี้ตั้งฉากกัน นะครับพูดง่ายๆก็คือสามจุดประจุนี้วางอยู่บนยอดของสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง นะครับ คิว หนึ่ง กับ คิว สอง อยู่ห่างกันสี่เมตร คิว สอง กับ คิว สาม อยู่ห่างกันสามเมตร คราวนี้จงหาขนาด ของแรงลัพธ์ที่กระทำกับประจุ คิว สอง หาแค่ขนาดนะครับ คราวนี้จากรูปนะครับถ้าเราเขียน Free Body Diagram ก็คือแรงที่กระทำกับประจุ คิว สอง มีกี่แรงครับ มีสองแรงนะครับแรงแรกคือแรงผลักจาก คิว หนึ่ง เพราะว่ามันเป็นประจุบวกชนิดเดียวกัน ดังนั้นประจุ คิว หนึ่ง จะผลัก คิว สอง ไปทางขวาด้วยแรงขนาด เอฟ หนึ่ง ต่อมาก็คือ แรงดูดจากประจุ คิว สาม เนื่องจากว่ามันเป็นประจุคนละชนิดกันดังนั้น คิว สาม จะดูด คิว สอง ด้วยแรงขนาด เอฟ สาม เอฟ สาม กับ เอฟ หนึ่ง นี้จะตั้งฉากกัน ดังนั้นแรงลัพธ์ก็จะมีทิศไปทางนี้ ก็เป็นด้านตรงข้ามของสามเหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นนักศึกษาต้องหาขนาดของแรง เอฟ หนึ่ง หาขนาดของแรง เอฟ สาม และก็ใช้พีทาโกรัสหาขนาดของแรงลัพธ์ออกมา เอาขนาดของแรง เอฟ หนึ่ง เป็นเท่าไหร่แล้วก็แทนค่าเข้าไปในสูตรนะครับ ขนาดของแรง เอฟ หนึ่ง ก็ K นะครับ K คิว หนึ่ง คิว สอง นะครับส่วน R กำลังสอง คิว หนึ่ง ก็สิบหก คิว สอง ก็สี่ไมโครอย่าลืมคำอุปสรรคด้วยนะครับไมโครคูณสิบกำลังลบหก ดังนั้นขนาดของแรง เอฟ หนึ่ง ที่ประจุ คิว หนึ่ง กระทำกับ คิว สอง ก็คือดันไปทาง ผลักประจุ คิว สอง ไปทางขวา นะครับมีขนาดเท่ากับ สามสิบหกคูณสิบกำลังลบสามนิวตัน ส่วนขนาดของแรง เอฟ สาม นะครับก็เป็นแรงดูดระหว่างประจุ คิว สอง กับ คิว สาม นะครับก็จะดึงขึ้นข้างบนด้วยแรงขนาดหนึ่งร้อยแปดคูณสิบกำลังลบสามนิวตัน ดังนั้นแรงลัพธ์จะมีทิศไปทางไหน มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ เอฟ หนึ่ง เข้าไปทางนี้ ผมก็ดึง เอฟ สอง ไปต่อกับแรง เอฟ หนึ่ง นะครับให้หางต่อหัวกัน ดังนั้นแรงลัพธ์ก็จะมีทิศไปทางนี้ นักศึกษาก็จะเห็นว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับเราก็สามารถใช้พีทาโกรัส หาขนาดของแรงลัพธ์ก็คือความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากได้ นะครับ เอฟ หนึ่ง ก็คือความยาวด้านนี้ ด้านนี้ยาวเท่าไหร่ครับยาวสามสิบหกผมขอละสิบกำลังลบสามไปนะครับ เพื่อความง่ายในการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ ส่วน เอฟ สาม ด้านนี้ยาวเท่าไหร่ครับยาวหนึ่งร้อยแปดดังนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากจะยาวเท่าไหร่ก็ใช้พีทาโกรัสหาออกมา ก็จะ square root สามสิบหกกำลังสองบวก อ่าหนึ่งร้อยแปดกำลังสองก็ได้ออกมาประมาณ หนึ่งร้อยสิบสามจุดแปดสี่ คราวนี้นักศึกษาอย่าลืมนะครับนักศึกษาละสิบกำลังลบสามไป ดังนั้นก็อย่าลืมเอาสิบกำลังลบสามมาคูณ คืนให้มันด้วย ดังนั้นขนาดของแรงลัพธ์ก็คือ หนึ่งร้อยสิบสามจุดแปดสี่ คูณสิบกำลังลบสามนิวตันมีทิศไปทางนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจ ตัวอย่างหนึ่งนะครับก็ขอจบเรื่อง กฎของคูลอมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ